Can't you see that I'm crashing right into you? Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you. I'm free. Oh, and I'm loving all that you do. Can't you see that I'm crashing right into you?
โอสเราโอเว่นนะ วันนี้มาอยู่ในช่อง SOLOIST กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัว Zuka นะครับ ในตำแหน่งของ offlane นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมเล่น Zuka นะ คือเป็นตัวที่เล่นไม่ยากมากนะครับ ฝึกเล่นไม่นานก็สามารถเล่นช่ำได้แล้วนะครับ ยิ่งสำหรับคนที่เคยเล่นพวกตัวนาคอสอะไรมาก่อนอย่างเงี้ย ก็จะง่ายไปเลยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นนะครับ การเดินเกมเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ในเกมผมก็เล่น Zuka ค่อนข้างบ่อยมากนะ แต่ว่าไม่ได้เอามาลงคลิปนะครับ วันนี้มีโอกาสก็มาทำคลิปสอนให้ทุกคนดูนะครับอ้อผมลืมบอก spell ที่ผมใช้เป็น spell XQ นะครับ เพราะว่าผมมองว่าไม่จำเป็นต้องใช้ flicker นะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเกมนั้นด้วยว่าเราเจอตัวอะไรนะ ก็ปรับให้เหมาะกับที่เราเจอนะครับ ที่ผมบอกอันนี้มันเป็นในกรณีที่เรากด rank นะครับ แล้วก็เราเห็นฮีโร่ของฝ่ายตรงข้ามตอน draft นะครับ ถ้าทุกคนเล่นแบบปกติก็เลือกใช้ตามที่ถนัดเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็เลือกใช้ตามความถนัดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้หลักๆ ที่นะผมแนะนำก็คือแบบ flicker กับ XQ นะครับ ผมว่า spell 2อันนี้เหมาะสุดแล้วสำหรับตัว Zuka นะอ้อมีอีก spell หนึ่งนะครับ ก็คือ spell Punish นะครับ ในกรณีที่เราเอาไปเล่นป่านะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราเอาไป off อะผมแนะนำเป็น flicker กับ XQ นะครับ น่าจะเหมาะสุดแล้วนะครับ เวลาที่ทุกคนเล่น Zuka นะครับ ผมแนะนำให้อัพ skill 1นำก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill หากินของ Zuka เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถพุ่งตีได้ 2 ครั้งนะครับ มาเลยดีต่อต้นเกมนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ตามตัวของฝั่งเขาได้นะครับ แล้วก็ใช้หนีออกมาได้ด้วย ผมเลยแนะนำให้อัพ skill ที่ 1 ก่อนนะ แล้วก็เวลาเราเล่นนะครับ พยายามอย่าเล่นแบบสดเกินนะครับ พยายาม safe หน่อยอุ้ยนี่นะครับ เพราะว่า damage ตอนต้นเกมเราจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่า Zuka เป็นตัว late นะครับเอ้ยช็อตนี้คิวเลนมา gank พอดีอย่างนี้ เรียบร้อยอเลนแตกนะเพื่อน ป่าผมมา gank พอดีนะครับ เพลงต้องมาแล้วจะมาได้ทันเวลาพอดีกับรู้ใจ
เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ เธอมาได้ตรงเวลาพอดี ยังกับนัดกันไว้
ผมว่าฮอนต้องเข้าแล้วปะช็อตเนี้ย ต่อนะครับทุกคน Zuka ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ สามารถล่อซื้อ skill ของฝั่งตรงข้ามได้แบบดีมากเลยนะครับแบบเข้าไปโยกให้เขาแบบ เสีย skill ฟรีๆอะไรแบบนี้นะครับ เทคนิคของ offlane แต่ละตัวก็จะมีแบบพื้นฐานคล้ายๆกันนะครับคือ พยายามอย่าให้ creep ตกนะครับก็คือพยายามเคลียร์ wave ให้หมดนะต้องทำ wave creep นะครับ พอเราเคลียร์ wave creep หมดให้เรารีบไป gank เพื่อนเลยนะครับเพื่อนเราก็จะได้เล่นได้ง่ายนะครับ ถ้าเคลียร์ wave หมดก่อนเราก็จะได้ไป gank เพื่อนก่อนแล้วก็ถ้าเรา fight ชนะแล้วเราได้ kill มาแล้วก็เงินจะยิ่งฉีกกับ offlane ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะยิ่งได้เปรียบในเลนนะครับ เพราะถ้าเราเล่นแล้วเราสามารถชนะ ในเลนได้แล้วทีมก็ชนะไปประมาณ 30% แล้วนะครับ นี่นะครับเคลียร์ wave creep หมดแล้วก็ไปหา gank เพื่อนก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่มี fight ตรงเลนล่างแล้วก็เคลียร์ wave ตรงกลางนะครับให้ creep เข้าไปฝั่งนู้นเนาะ มีโอกาสเวทเมื่อไหร่ให้เวทนะครับ ยิ่งชิงความได้เปรียบมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่ง เล่นได้ง่ายแล้วก็ทีมเราก็จะเล่นได้ง่ายด้วยนะครับ ผมว่าตอนนี้ผมน่าจะ fight กับอเลนได้นะครับเพราะว่าตอนนี้อเลนยังไม่มีของเลยนะครับ แต่เรามี buff red อยู่ด้วยนะครับ หวัดดีอเลนเฮ้ยเขามันตีเลยเหรอมาดิครับ นี่ไงเฮ้ยออฟไปดิ เอาหรือเปล่าล่ะ สวนชึบ ไอคิว แตกไปดิเพื่อนช็อตนี้ combo Zuka ก็มีหลาย combo นะครับแล้วแต่เราเลยนะ จะเปิดด้วย ulti ก่อนหรือ skill 1ก่อนหรือเปิดด้วย skill 2เพิ่มเกราะก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะ พอเกมเราได้เปรียบเราก็ตัด creep เข้าได้เลยนะครับก็จะทำให้เขาแบบเล่นยากขึ้นไปอีกนะ อันนี้มันยังไม่5นาทีนะครับผมก็ยังไม่ไปตีป้อมเขานะครับ ผมเลือกที่จะมาแท็ก wave กลางแล้วก็ลงไปช่วยเพื่อนที่เลนล่างนะครับ เตรียมบวกเลยเพื่อนเตรียมบวกเลย ulti 3โชว์เอาดิครับ แตก3นะครับช็อตนี้ สวยครับ ตอนนี้เราก็เล่นได้ง่ายมากแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเจออาเลนในเลนเราก็สามารถ solo queue อาเลนได้แล้วนะ เพราะว่าของเราก็เริ่มแบบมาแล้วนะครับ อาเลนก็จะสู้เรายากนะครับ เฮ้ยอาเลนยังไงจะเอาหรือเปล่า มาดิครับ ulti ยัดหน้าไปโชว์ ล่วงไปอีกหนึ่ง อันนี้ผมเห็นว่าเวทได้ผมก็มาเวทนะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดมีโอกาสเวท เมื่อไหร่ก็เวทไปเลยนะครับ ทำให้การเงินฉีกให้มากที่สุดนะครับแล้วก็จะเล่นชิวๆตอนนี้5นาทีแล้วผมก็จะไป เล่นเลนบนแล้วนะครับ ตอนนี้เลนฝั่งเขาก็แพ้เลนเราแล้วนะครับ เขาค่อนข้างที่จะสู้เรายากมากๆนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ได้ป้อมเขาแน่นอนนะครับ ตอนนี้เลนเขาต้องเล่น safe นะครับ เพื่อรอของเขานะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเล่นแบบ เล่นเปรี้ยวเขาก็จะโดนนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มกลัวเราแล้วนะ เพราะว่าเขาโดนเรากดดันในเลนนะครับ ตอนนี้เขาก็ต้องเล่น safe นะครับ เพื่อให้รอ late นะ เพราะว่าอาเลนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องรอ late อันนี้พอเราได้ป้อมบนแล้วนะครับ เราก็จะมาเล่นเลนกลางกับเลนล่างนะครับ เพื่อนบวกกันที่เลนไหนเราก็ไปช่วยเพื่อนที่เลนนั้นนะครับ เอ้ยวีล่า ตัววีล่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ารำคาญมากนะครับ แต่ที่ผมไม่ชอบที่สุดคือไอตัวอลิสเตอร์นะครับ มีทั้ง stun มีทั้งล็อก น่ารำคาญจัดๆนะครับ อันนี้ผมก็ขึ้นมาเคลียร์ creep นะครับ เคลียร์วันนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะไปเล่นกลางนะครับ อ้าวเพนตายนะเพื่อนอย่างเงี้ยโป๊เขาให้ ยังไงเทลเลนแตกนะ นี่ไง แตกไปสองโอ้ยเกือบแตก เวทเขาให้หมดเลยนะครับตอนนี้ เราเล่นสบายเลยนะครับ เพราะว่า เกมเราตอนนี้ค่อนข้างนำอยู่มากเลยนะครับ อันนี้ผมก็กลับบ้านก่อนนะครับ กลับไปรีเลือดที่บ้านแป๊บนะครับ ถ้าเลือดเหลือไม่ถึง 30% แล้วแบบ ถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆนะครับ เราก็ควรกลับไปรีเลือดก่อนนะ เพราะว่าตัว Zuka มันค่อนข้างบางมากๆนะครับ แต่ก็แลกกับ damage นะ ถือว่าเจ้าๆกันนะครับ ตัว Zuka นี่ผมว่าถ้าเล่นช่ำๆผมว่ามีโอกาสกดฟอร์เรนได้อยู่นะครับ แบบล่อซื้อ skill ของฟอร์เรนอะไรเงี้ย แล้วรอ late นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ skill play ของแต่ละคนอีก ยังไงเทลช็อตนี้โบเขาให้ แอนเดตเอาต่อหรือเปล่า ตอนนี้ damage เราแรงมากๆนะครับ เพราะว่าเกมเรานำนะครับ เอาแอนเดตไม่กลับก็แตกดีช็อตนี้ ถ้าเกมตามเราก็จะเล่นอีกแบบเลยนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ที่เจอนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกดเขาหรือเขาจะกดเรานะครับ ถ้าชนะเลนได้เราก็จะเล่นง่ายนะครับ แต่ถ้าเราโดนกด เราก็ ต้องเล่น safe แล้วก็ถ่วงเลนนะครับ รอสวน สวยช็อตนี้เขาก็เสียกลางไปนะ แล้วก็ไปเล่นเลนล่างต่อเลยนะครับ ทำ wave ไปนะครับ ให้ creep เข้าป้อมแล้วก็ ดันป้อมเขาได้นะครับ ถ้าเกิดแอนเนตเข้ามากันแล้วก็ไปเล่นมังกรต่อเลยนะครับ เราต้องพยายามไม่แบบ ไปยืนหน้าบ้านเขาโดยที่ไม่ทำอะไรนะครับ เพราะว่า timing มันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ เราเล่นไม่ได้แล้วก็มาเก็บพวก objective พวกมังกรเล็ก creep หรือว่าเวทอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ ไม่งั้นก็จะเสีย timing ไปฟรีๆนะครับ ช็อตนี้ต้อง fight แล้ว เอาเลยเพื่อน แตกหนึ่ง ชึบ ulti สามโช อะมาดิครับ ชึบ โช สวยครับช็อตนี้ Triple Kill ไปนะครับ น่าจะจบแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้ GG นะครับ เทคนิคการเล่น Zuka ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเกมที่ดีครับ สำหรับใครที่อยากเล่นตามก็ลองไปเล่นตามกันดูได้นะครับ เพราะว่า Zuka มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเอาไปไต่ rank ได้ดีเลยนะครับ ก็เป็นอีกตัวที่ผมแนะนำนะครับ เราก็ได้ MVP ไปนะครับเกมนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเล่น Zuka นะครับ สกอร์จบเกมก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ชาว RoV ทุกคน บายครับ